เบิร์ด ธงไชย ปุ๊ อัญชลี ครั้งแรกของการพบกันในเพลง เราคงจะได้พบกัน ดีต่อใจ เรียกว่ากระแสปังข้ามคืนสมการรอคอยสำหรับที่สุดของการโคจรมาพบกันครั้งแรกในทีเซอร์เพลงใหม่ เราคงจะได้พบกันของซูเปอร์สตาร์ตลอดกาล เบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตและ ปุ๊ อัญชลี จงคดีกิจ ซึ่งทันทีที่ปล่อยทีเซอร์ไม่ทันไรกลายเป็นกระแส Talk of the Town ที่ถูกพูดถึงกันอย่างถล่มทลาย แส เบิร์ดปุ๊ fever สนั่นวงการสมการรอคอยทันทีจนแฟนๆต่างอดใจไม่ไหวกับการรอคอยฟังเพลงใหม่เพลงนี้จากคู่จิ้นที่แฟนเพลงต่างคิดถึงมาตลอดสำหรับเพลงเราคงจะได้พบกัน บทเพลงของคนที่ตามหาความรักและรอคอยใครสักคนจากน้ำเสียงที่สุดแสนคิดถึงของพี่เบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตและพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจที่แฟนๆต่างคิดถึง โดยเพลงนี้เขียนเนื้อร้อง โดยปัณฑพลประสานราชกิจ โอมค็อกเทล และทิติวัฒน์รองทอง แม็ก The Darkest Romance โดยงานนี้นอกจากแฟนคลับจะตื่นเต้นกันสุดๆแล้ว ศิลปินทั้งสองก็ต่างรู้สึกดีใจและตื่นเต้นไม่แพ้กัน โดยเบิร์ด ธงไชย เผยความรู้สึกว่า ตอนนั้นที่ร่วมงานกันครั้งแรกแรกพี่ปุ๊ดังมากๆพี่เบิร์ดยังไม่ได้เป็นนักร้องเลยสำหรับพี่เบิร์ดเวลาได้อยู่กับพี่ปุ๊พี่จะรู้สึก safe มาก อบอุ่นสบายใจสำหรับเพลงใหม่เพลงนี้น่าจะเป็นความรู้สึกของทุกๆคนเลยนะ พวกเราอยากเจอกันเรารอเวลาวันนั้นและเพลงนี้ก็เกิดขึ้น ความหมายของนี้มันกว้างมากสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่พี่เบิร์ดพี่ปุ๊เป็นเพลงสำหรับใครก็ได้ที่กำลังตามหาสิ่งที่รักหาคนที่จะรักเราหาคนที่เราต้องการแล้วในที่สุดเราก็ได้พบกัน ส่วนพี่ปุ๊อัญชลี เสริมต่อว่าพี่ปุ๊ไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกันอีก การกลับมาเจอกันในเพลงนี้เหมือนกับความฝัน เหมือนฝันตอนตื่น ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงดีใจจนอธิบายไม่ได้ทุกๆ ครั้งที่เจอพี่เบิร์ดเหมือนเป็นของขวัญพิเศษบทเพลงนี้พาพี่ปุ๊และพี่เบิร์ดกลับมาพบกัน และอยากมอบให้เป็นเพลงของทุกคนมันไม่ใช่แค่เรามันเป็นของทุกคนที่รอคอยและอยากขอบคุณทีมงานที่สร้างสรรค์เพลงนี้ขึ้นมา การพบกันในครั้งนี้ของเบิร์ด ธงไชยและปุ๊อัญชลีนับเป็นอีกปรากฏการณ์สำคัญที่แฟนเพลงของทั้งคู่ต้อง fulfill มากๆที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังรอคอยมานานและได้ร้องเพลงที่มีความหมายร่วมกัน เราคงจะได้พบกันทุกช่องทางวันที่ 12 มิถุนายนนี้ และติดตามชมมิวสิกวิดีโอได้ที่ GMM Grammy Official https://youtube.be/cmex5 ดู 8 VW